โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้นี่เนี่ยครับ นี่เห็นตาน็อตกระพริบไหมเมื่อกี้เห็นตาน็อตกระพริบปะ
The fucking
โอเคนะผมก็ต้องขอสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft พี อี กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้นะฮะผมแตมเมอร์ก็มาอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า The Temple of Notch กันนั่นเองนะครับผมนะฮะ The Temple of Notch is พี ซี Map นะครับผมแต่ว่าเรามาอยู่กันใน พี อี นะครับผมนะฮะซึ่งแมปก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนเลยนะผมก็ต้องขอก่อนเกริ่นก่อนเลยว่าแมปนี้เป็นแมปที่ทำขึ้นให้น็อตนะครับผมน็อตคือใครครับน็อตก็คือผู้สร้างเกม Minecraft ที่เราเล่นกันทุกวันนะครับสร้างเกม Minecraft พี ซี จนมีทั้ง Minecraft Console Minecraft พี อี มาให้มาให้พวกเราได้เล่นกันถึงทุกวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน็อตกันด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งแมปนี้เขาก็ได้ทำมาเพื่อให้น็อตนะครับผมเป็นอ่าเป็นเหมือนแสดงความยินดีหรือแสดงความขอบคุณนั่นเองนะครับผมซึ่งแมปนี้นะฮะตรงนี้มีกล่องนะฮะอ่ามาดูนะตรงนี้ก็จะมีทองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็มีปุ่มกดอะไรสักอย่างนะฮะอ่ะเราก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงนี้กันเลยดีกว่านั่นเองนะครับผมที่จริงแมปนี้เป็นแมปจาก พี ซี นะฮะแต่ว่าแต่ว่าถูกทำมาเพื่อเพื่ออยู่ใน พี อี นะครับผมนี่คืออะไรเขาต้องเขาต้องให้หาของอะไรสักอย่างนี่เลยครับผมเดี๋ยวเราไปหาของกันดีกว่านะรู้สึกว่าจะเป็นเตียงนะครับผมอ่าสักครู่นะฮะท่านผู้ชมโอเคนะผมผมขึ้นมาบนต้นไม้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นแม่น้ำทะเลกลางกว้างใหญ่นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองหาเจ้าเตียงกันดีกว่านะผมผมรู้สึกว่ามันจะมีเตียงนะมันอยู่มันอยู่ทางด้านไหนสักที่นี่แหละฮะมันจะเป็นเตียงเฮ้ยทำไมพื้นที่ตรงนั้นมันแหว่งไปอ่าฮะ what the โอเคนะผมซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มาที่หน้าของน็อตแล้วนะครับผมนะนี่ก็จะเป็นหน้าของน็อตผู้สร้างเกม Minecraft กันเลยนะผมซึ่งผมหาอ่าปุ่มกดหรือเป็นเตียงหรืออะไรนี่แหละให้เขาใส่ไปแล้วประตูจะเปิดนะฮะเพราะว่าแมปนี้เขาแปลงมาจากคอมนะครับผมซึ่งทำให้ผมงงมากนะฮะเดี๋ยวเรามาปรับเป็นโหมดเอาเอ้ยเป็นโหมด Survival กันดีกว่าแล้วเราพามาทัวร์แมปนี้กันเลยนะผมตามจริงนะฮะตามจริงนะฮะถ้าถ้าจากบน พี ซี แล้วตรงนี้มันจะเป็นพื้นดินหมดเลยนะไม่ใช่น้ำมันจะเป็นพื้นดินแล้วตรงนี้เราก็จะโผล่มาตรงนี้นะผมเดี๋ยวเราจะลองทุบไปนะฮะอ่าตรงนี้จะเป็นที่เปิดอะไรสักอย่างนะฮะอ่าแล้วเราก็จะได้ยินเสียงเพลงฮะ อ่า แป๊บเดียวนะฮะ เราลองรื้อแมปนี้กันเลยดีกว่านะครับผมนะ เดี๋ยว นี่นะฮะ ตรงที่เรามานะฮะ ถ้าเราหาของเจอเราใส่โยนใส่ไปในนี้นะฮะ อืม ประตูก็จะเปิดประมาณนี้แหละเนาะ แล้วเราก็เข้าไปนะฮะ เราก็เข้าไปแล้วเราก็นี่นะฮะ จะมีทอง เราเหยียบตรงนั้นนะครับ ก็จะมีทั้งทองทั้งแร่ไหลออกมานั่นเองนะครับผม ซึ่งนี่ก็คือหน้าตาของน็อตนะฮะ ผู้สร้างเกม Minecraft นั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นใน พี ซี อ่า แมปมันจะสวยกว่านี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพแบบ พี ซี ให้ดูแล้วกัน ตรงนี้เลย อ่า เห็นกันหรือยังนะฮะ เห็นถึงความแตกต่างกันหรือยังนะฮะ อ่า นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะ ซึ่งถ้าแปลงมาจาก พี ซี ตรงนี้ก็มีทอง มีเอเมอรัลด์ มีเพชรไหลมานะฮะ ไม่หยุด ไม่หยุดหย่อนเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวเราลองเหยียบซะอีกทีนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวมันจะไหลมานะฮะ ก็เรามาดูทัวร์ตรงหลังหน้าน็อตกันดีกว่าว่ามีอะไรนะฮะ อืม เรามาดูข้างใน ข้างในน็อตกันดีกว่านะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะ คลิปนี้ก็แค่พามาทัวร์หน้าน็อตนะฮะ ผู้สร้างเกม Minecraft นะฮะ เป็นแมปที่เขาโอ้โหข้างในก็จะเป็นวงจรมากเลย แต่วงจรคงใช้ไม่ได้นะผม เพราะตรงนี้มันเป็นบล็อกที่ไม่มีใน Minecraft พี อี นะผมก็ลืมนะฮะว่าเป็นบล็อกอะไรนะผมแค่เอามาให้ดูกันนะฮะถึงหน้าน็อตผู้สร้างเกม Minecraft กันนั่นเองนะฮะ แต่ว่าผมเป็นช่างรื้อช่างค้นนะฮะ ก็ค้นไปตามระเบียบ <laughs> โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ นี่เนี่ยครับ นี่เห็นตาน็อตกระพริบไหม เมื่อกี้เห็นตาน็อตกระพริบปะ เออ เป็นกลไกตาน็อตกระพริบนะฮะ ใครดูไม่ทันก็รีเพย์ดูคลิปไปได้เลยนะครับผมนะฮะ โอเค ก็ตาน็อตจะกระพริบนะฮะ ก็ให้ดูนะฮะ แค่ให้ดูเฉยๆนะสำหรับผู้สร้างเกม Minecraft นะครับผม โอเคนะผมเป็นไงบ้างนะครับ กับหน้าน็อตผู้สร้างเกม Minecraft กันนั่นเอง โอ้ยโอ้ยขยับ โอ้ เมื่อกี้เสียงตาขยับนะฮะ อ๋อ สุดยอดกันไปเลยนะครับผมกับแมปนี้นะฮะ ที่เขาสร้างมาเพื่อขอบคุณน็อตที่สร้างเกม Minecraft มาให้พวกเราเล่นกันนั่นเองนะผม โอเค ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับผม อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้หรือคลิปไหนเสร็จรบกวนที่จะกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ เย้